เคารพ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนังคาจามิทุติยามปิ
ปัญจศีลานิยา ตติ
มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ กาเมสุ มิจฉาจารา
รองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีและพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ซึ่งประจำยังพระสงฆ์ เบื้องหน้านะครับจำนวนสาม
ยันตสัพพะโร โค วินา ขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา
จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุ